ว้าว
เดี๋ยวก็กลับไปคุยแล้ว
อันนี้แกงปลา
หิวข้าวแล้ว
อันนี้คือ
หิวข้าวแล้ว
น้ำพริกมะขามแน่ๆ อันนี้คือข้าวค่ะไม่ต้องเปิดนะคะ ก็เห็นแน่นอนค่ะ ว้าว โอ้ my god โอ้ย my god โอ้ยทำไมมันเล่นแสงขนาดนี้นะคะ
พี่คะ
คุณพี
เดี๋ยว่โดนเครื่องตรวจเพชรนะคะพี่
<laughs>
ระวังระวังนะคะพี่
ที่สุดค่ะ โอ้ my god ค่ะ วิ ขนอมซีฟู๊ดนะคะ
เจดีจะมหาเถโรลาภลาภาภวันตุเม นี่คือ
สวัสดีค่ะ น้องแฮกนะคะ
ครับผม
เคยมาที่วัดไอ้ไข่นี้บ่อยๆไหมคะ
ก็เป็นหลายครั้งนะครับและก็เชื่อว่าชาวไทยและชาวใต้ถ้าไม่ติดโควิดนะฮะ
โอ้
ไม่ติดเรื่อง โควิด -19 นะฮะ
โรคพวกโรคระบาดอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับหลายๆท่านก็คงจะเข้ามาสักการะบูชานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เราผมและเพื่อนๆนะครับพี่น้องทุกคนก็ได้มาขอโชคขอลาภนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดเจดีย์
ครับผม
ซึ่งเขาบอกว่าใครที่ได้มาไหว้นะฮะ ก็จะมีโชคลาภกันทุกคน
ครับผม
เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ แล้วก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะ
ครับเพราะว่า วัดไอ้ไข่เจดีย์นะครับ ก็ เป็นความเชื่อของชาวใต้นะครับมานานนะฮะโดยเฉพาะคนอำเภอสิชลและชาวนครศรีธรรมราชนะครับ ได้บนบานศาลกล่าวขอไหว้ได้รับนะฮะขอได้ไหว้ รับ เขาก็หลั่งไหลเข้ามานะครับในตอนนี้แล้วก็ ในช่วงนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับยังไงก็ให้ความร่วมมือในการเข้ามากันด้วยแล้วกันนะโดยการสวมแมสนะครับล้างมือวัดอุณหภูมิก่อนเข้ามาทางวัดด้วยนะครับ
ตอนนี้ไม่เพียงแต่ชาวใต้นะคะ กลายเป็นแบบคนทั่วประเทศ
ครับผม
ก็จะรู้จักวัดเจดีย์ไอ้ไข่เนี่ยค่ะ โอ้โทษ ก็จะรู้จักวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะฮะ ซึ่งบริเวณตรงข้างหน้าเนี่ยค่ะนะฮะ เนี่ยค่ะ
ด้านนี้
นี่ค่ะ ด้านหลังเรานี่ก็คือจุดไหว้ขอ แล้วก็คนไหนที่ล่าสุดนี่เห็นบอกว่ามีคนที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
ครับอันนี้ก็
ที่นี่แบบว่าเยอะมาก
เยอะมากๆนะครับ ก็เป็นเขาว่าบารมีของไอ้ไข่นะครับบารมีของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็อำเภอสิชล ด้วยนะครับ แต่หลายคนที่มาเนี่ย ก็ประสบความสำเร็จกันเกือบทุกคนนะครับ
เรียกว่าวัดนี้นะฮะ
แล้ว ครับผม
ตั้งแต่ มีไอ้ไข่เนี่ย นอกจากวัดจะเจริญแล้วเนาะ
ครับ
พื้นที่รอบข้างนี่ก็กลายเป็นแบบเจริญไปหมด
ครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าขายนะประทัดหรือว่าของไหว้ของแก้บนต่างๆนะครับ ก็ เยอะแยะมากมายนะครับ
ค่ะ
มาเกิดขึ้นมากมายแล้วก็แถมยังมีรีสอร์ทนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าไม่เกิดโรคระบาดโควิด -19 เนี่ย ตอนนี้เที่ยวบินของจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
เพิ่มเที่ยวบิน
เพิ่มเที่ยวบินแล้วก็เป็น เมื่อกี้ได้ข้อมูลมาว่าเที่ยวบินเยอะที่สุดในประเทศไทยเลย
สุดยอดมากคนลุก
แต่ถามว่าเพราะอะไร เพราะคนจะมาบูชา คนจะมากราบไหว้ไอ้ไข่วัดเจดีย์ครับผม เดี๋ยว
ยิ่งช่วงที่พี่เคยมานะจะเป็นแบบ
ครับผม
ต้องคือเดินชนกันเลยแหละ ดีอย่างหนึ่งที่เรามานี่คนน้อย
น้อยใช่ครับ
เนี่ยที่เรามานี่คนน้อยแล้วก็มันก็เป็นโอกาสหนึ่งที่เราได้เข้ามาแบบสบาย
ครับ
แล้วเรามาถึงช่วงค่ำ
เดี๋ยวพี่จีน่าเชิญกราบไหว้
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะยายมุกนะคะ สวัสดีคุณเจสสิตางนะคะ ขอมาให้ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะงวดนี้อ๋อค่ะ นี่ค่ะ ก็ขอพรได้นะคะสวัสดีค่ะขอพรได้นะคะ
อ๋อเหมือนเขาสาดน้ำใช่ไหม
ขอพรไอ้ไข่ด้วยนะ ใครๆก็ขอโชคลาภทั้งนั้นแหละพี่ก็มาขอบ่อยละ งวดนี้พี่ไม่ขอนะไข่นะ <laughs> งวดนี้พี่ไม่ขออะไรเพราะว่าพี่ขอไปเยอะแล้วพี่ขอไปบ่อยละ นะฮะก็คิดว่าคงจะถึงคิวพี่แล้วล่ะ <laughs> คงจะถึงคิวพี่แล้วพี่ก็เลยแบบว่า ไม่ขอละเพราะว่ามาขอ 3-4 ครั้งละ ปิติกุมารเจดีย์ไอ้ไข่จะมหาเทโร ลาภะลาภาพวันตุเมอสาธุค่ะเดี๋ยวให้ดูพระนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่คือจุดบริเวณที่เขาไหว้ค่ะ นี่ค่ะ บอกเลยว่าสะพรึงมาก สะพรึงไม่สะพรึงก็มีคนทำไก่ทองคำมาถวายแล้วค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ช่องคนดังวันนี้นะคะอยากทราบว่าเคย
สวัสดี
ได้ยิน นะคะทราบว่าทำไก่ทองคำมาถวายไอ้ไข่ด้วย
ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยนะคะทุกวันนี้
อือฮึ
ใช่ค่ะมีแต่ของตาไข่ล้วนๆ
โอ้นี่คือได้มาจาก การเขาเรียกว่า
<laughs>
จะบอกไม่ถูกมันแล้วแต่คนเชื่อเนาะ
ใช่
เอาพูดถึงความเชื่อหน่อย บางคนก็แบบบางคนก็มาบ่อยขอก็ไม่ได้นี่
100%นี่เขาปิดวัดให้เลยดูสิคะเพื่อป้องกันโควิด
ใช่เรามาก็ประมาณนี่จะทุ่มแล้วนี่เนี่ยเขายังเปิดวัดให้เลย
<laughs> ใช่ค่ะ เพื่อให้
พูดเรื่องความเชื่อหน่อยบางคนก็บอกมาขอบ่อยแล้วทำไมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไร
อ๋อต้องดูตามดวงราศีของเราเป็นเดิมด้วยนะคะว่าท่านก็จะช่วยได้มากหรือน้อยเพียงใดนะคะ อย่าลดละความพยายามค่ะ
มันมีความโลภไหมบางคนมาขอแล้วไม่ได้แล้วก็บ่น
ก็คนถือกล้องนี่ไงคะ
<laughs>
<laughs> ใช่ค่ะ
คือเอาดิฉันก็พูดถึงว่าบางที ยอมรับว่าโลภเพราะบางครั้งด้วยความลำบากของคน
ใช่ค่ะ
ด้วยความทุกข์ยากลำบากขอที่พึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
ทางใจแล้วก็ขอพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่ค่ะ
ก็ต้องมาเพราะบางทีเนี่ยมาไกล
ใช่
ก็ด้วยความมาไกลก็คิดว่าตัวเองต้องมาโชคลาภแหละ
ใช่
แต่อย่าลืมว่าการที่ได้มาไหว้ก็ถือว่าเป็นโชคแล้วเนาะ
ใช่
แต่เมื่อไหร่แค่นั้นเองว่าจะปรากฏผล
ใช่ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าถ้าไม่เราไม่ท้อ
ใช่
ทุกอย่างก็จะสำเร็จ
องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็ เกือบครึ่งชีวิตนะคะกว่าจะได้บรรลุธรรมหรือกว่าจะได้รับการยอมรับ
กี่หลายร้อยชาติเนาะ
จากทุกคนกว่าจะได้ประสบความสำเร็จก็จะต้อง ฝ่าฟันอุปสรรคกันไป
นี่ค่ะไอ้ไข่เขาก็ยืนดูอยู่ข้างหลัง
คือเขาบอกว่าเราจะขออะไรได้หรือไม่ได้ในทุกวันที่เราได้ตื่นนอนขึ้นมาและยังมีชีวิตอยู่นั่นคือพรที่ล้ำค่าที่สุด
ความโชคดี
โชคดีที่สุดแล้วค่ะกว่าจะสะสม มาเป็นมนุษย์ได้ไม่ใช่เรื่องง่าย แค่นั้นแล้วกันนะคะ
บารมีเนาะ
ใช่ค่ะ
การเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ต้องสะสมบารมีเหมือนกัน
ดิฉันจะมาที่นี่ก็จะแบบ โอเคค่ะ
ที่สุด
<laughs> พูดไม่ค่อยถูกเลยอะค่ะ
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดนี้จ้าทุกคนก็หวังครับคนมาก็หวังเหมือนกันค่ะ
ใช่ หวังรางวัลที่หนึ่งกันหมดนะคะแต่ก็คือ
หวังกันหมด ที่ขอแค่3
ก็เหมือน
ตัวก็พอเอา3 ตัวท้าย3 ตัวหน้าเพราะมีโอกาสถูกมากกว่าที่หนึ่ง แต่ถ้าจะที่หนึ่งก็แล้วแต่ไข่เด้อ <laughs> แล้วแต่ไอ้ไข่นะจ๊ะ นี่นะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ สาธุการเอานะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ใครที่ดูสดตอนนี้ก็เท่ากับว่าคุณก็กำลังได้อธิษฐานไปด้วยนะคะ ค่ะ คุณแฮกมีข้อมูลเพิ่มไหมคะ
ครับข้อมูลเพิ่มอยู่ตรงนี้เลยฮะ
ยังไงคะ
อยู่เขาเป็นประวัติและตำนานนะครับ
อ๋อ
ตั้งแต่ ทำไมถึงได้สร้างไอ้ไข่ขึ้นมาหรือว่า
เป็นใคร
ไข่ มีตำนานเล่าขาน อย่างที่คนรู้เบื้องต้นว่าเป็นศิษย์หลวงปู่ทวดได้ยังไงนะครับอันนี้คือจะมีประวัติทางด้านนี้นะฮะให้เราได้ศึกษาและก็องค์
ใช่
original นะครับ องค์แรกเลย นะครับอยู่ตรงกลาง
เป็นองค์ดำมั้ยเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะเป็นองค์ original คือ
ที่เหลือนี่จะสร้าง
เนี่ยค่ะ ปกตินี่คือเราจะได้เข้ามาไหว้นี่ก็แบบ เขาเรียกว่าเมื่อก่อนเนี่ย จะมีเอาไว้ในโบสถ์เนาะ
ครับ
แต่ตอนนี้เขาก็เอามาไว้ข้างนอกให้สักการะได้ขอกันนะคะ
ครับ
ก็ขอพรกันนะคะเพื่อนๆขาทุกๆคนก็ มาถึงแล้วนะคะก็พี่ก็ได้ขอแล้วแหละบอกแล้วแหละว่ามารอบนี้พี่ก็ มาสักการะด้วยบุญด้วยกุศลทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้บุญกุศลทั้งหลาย ที่ทำมานะครับให้เราโชคดีเราก็มีบุญแหละเราถึงได้มาไหว้เนาะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู สวยงามมาก นะคะ วัดเจดีย์ไอ้ไข่นะคะ สวยงามค่ะเป็นช่วง ค่ำๆนะคะ โบสถ์สวยค่ะ โบสถ์งดงามมาก เป็นก็คือไก่ตัวใหญ่ๆไก่ใหญ่มาก ไอ้ไข่โปรดที่จะมีคือไก่เนาะ มีคนเอาไก่ไปวางไว้แบบ 3-4 กิโลก็มีแต่ไก่นะคะ รอบอำเภอสิชลทั้งหมดคือมีแต่ไก่ คือแบบ Amazing มากเลยค่ะ โอเควันนี้พี่จีน่าก็พาเพื่อนๆมาขอพรนะที่วัดไอ้ไข่ เท่านี้ก่อนนะจ๊ะ บายอนุโมทนาสาธุทุกคนจ้า สวัสดีค่ะตอนนี้พี่จีน่าอยู่ที่ขนอมซีฟู้ดนะคะสวยมากนะคะ โอ้ my god บรรยากาศกลางคืนนะคะปกติถ้ามาทานที่นี่ก็จะต้องเป็นแบบบรรยากาศตอนกลางวันเนาะจะได้เห็นทะเลด้วยค่ะ ขนอมซีฟู้ดนะคะ location ที่นี่ดีมากนะคะ อากาศดีถนนสวยงามมากค่ะ ซึ่งแบบ เขาเรียกว่าเป็นร้านอาหารที่ มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็สวยงามมากค่ะ ขนอมซีฟู้ดค่ะ โหเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในนะคะ ขนอมซีฟู้ดอยู่ไหนอำเภอขนอมจังหวัด นครศรีธรรมราชค่ะ ไม่แวะก็เขาโทรหาแล้วนะคะ <laughs> ไม่แวะก็วัชรินทร์ไม่รับสายแล้วก็ไม่ตอบคอมเมนต์ด้วยนะคะก็เลยไม่ได้ชวนนะคะ เธอพลาดค่ะฉันเพิ่งจอดรถนะคะ เดี๋ยวเรารอพระเอกนกกับ คุณตั้มนะคะแล้วก็ป้าป้อมนะคะ มาอีกคันหนึ่งพอดีป้าป้อมเป็นคนที่ขนอมเป็นคนขนอมนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันนะคะก็คงอาจจะไม่ได้ถ่ายทอดหรอกไม่แน่ใจว่า อาจจะให้น้องเป็นส่วนตัวไม่อยากจะถ่ายอะไรเยอะเพราะน้องง่วงด้วยนะคะอาจจะไม่อยากเข้ากล้อง ก็ไม่อยากรบกวนน้องเนาะก็ ถ่ายได้เท่าที่เราถ่ายนะบางทีศิลปินเขาก็อาจจะอยากมีความเป็นส่วนตัวเนาะ ไอแรงโปรโมทแล้วก็โปรโมทไปเยอะแล้ว <laughs> ก็บางทีพี่จีน่าเป็นคนถ่ายอยู่แล้วไงแต่บางทีพอมีศิลปินอยู่ด้วยบางทีเราก็เกรงใจนะแต่ถ้าพี่อยู่กับเพื่อนๆพี่ก็ถ่ายปกตินะฮะ ถ่ายทานข้าวทานอาหารตามปกติ ลำไยได้ไงคะโอ้ยนี่อยู่ที่ขนอมซีฟู้ดนะคะเพื่อนๆเข้าไปข้างในแล้วล่ะแต่พี่ก็รีวิวหน้าร้านนะคะอาจจะข้างในอาจจะไม่ได้ถ่ายนะคะต้องดูก่อนนะคะ อาจจะถ่ายนิดๆแล้วก็มา ประกอบเรียกว่ารีมิก นะคะจากในคลิปแล้วก็มาเป็นแบบ ตัดต่อวิดีโอรวมกันก็ได้เนาะ ถนนที่นี่กลางวันจะสวยมากนะคะเพื่อนๆ search คำว่าขนอมซีฟู้ดก็ได้นะคะขนอมซีฟู้ด มันใกล้กับสีชนใกล้ๆกับวัดไอ้ไข่นะคะ คนที่มาไหว้วัดไอ้ไข่เนี่ยเขานอนในสีชนหรือว่าโรงแรมเต็มเขาก็จะมานอนกัน ที่ขนอม เพราะว่าขนอมนี่สวยแล้วก็รีสอร์ทกำลังสร้างขึ้นมาแบบว่าเยอะมากนะคะ คนก็มานอนที่นี่แล้วก็ได้บรรยากาศได้พักผ่อนไปด้วยค่ะ ร้านอาหารเยอะมากถนนที่นี่เรียกว่า เป็นถนนที่สวยงามอันดับหนึ่งก็ว่าได้เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ ลอง search ดูนะ ถนนที่อำเภอขนอม ถนนริมทะเลแบบสวยมากกลางวันเนี่ยเขาจะมีแบบ จอดรถถ่ายรูปกันเลยชนิดที่แบบว่าจอดรถข้างถนนถ่ายรูปกันเลยค่ะ มันไม่อันตรายเพราะรถทุกคันเนี่ยวิ่งช้าเพราะว่าวิ่งเร็วไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ทางตรง เป็นทางอ้อมโค้งขึ้นสูงลงต่ำขึ้นสูงลงต่ำอ้อมโค้งอ้อมข้างภูเขา คนก็เลยจอดรถถ่ายรูปกันได้นะคะกลางวันนี้ถนนแบบสวยมากแล้วก็ location วิวสวยมาก นะคะที่นี่คือขนอมค่ะแล้วที่นี่คือร้านอาหารขนอมซีฟู้ดค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชิมอาหารที่ขนอมซีฟู้ดดูว่าจะอร่อยแค่ไหนถ้าแสงมันไม่มีเนาะมันก็จะทำให้เราแบบดูแก่นิดนึงเห็นไหมมันจะมีร่องตกน้ำหมากนิดนึงถ้าเกิดว่าแสงมันไม่พอเนาะมันก็สีเทาเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะพี่จีน่าทำช่องใหม่นะคะจะพยายามไลค์เพจให้มากๆเพราะว่าตอนนี้เพจเขาก็แบบ อยู่เฟซบุ๊กรณรงค์ให้เราทำเพจแล้วก็ให้เรามีวิดีโอเกิน3นาทีขึ้นไปนะคะไม่รู้ว่าตอนนี้กี่นาทีแล้วนะคะ <laughs> Facebook เขาต้องการให้พี่จีน่านี่ทำวิดีโอ ลงช่องแฟนเพจของพี่จีน่านะคะก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามนะคะฝากแชร์ให้คนได้รู้จักกับแฟนเพจของพี่จีน่านะคะชื่อ My Fans นะคะ My Fan ก็คือแฟนของพี่จีน่าแฟนคลับหรือเพื่อนฝูงอะไรต่างๆนี่แหละค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะคะก็มีอะไรก็จะอัปเดตตลอดเขาเรียกว่ายำรวมนะคะยำรวม ก็จะไม่ได้ทำแบบคอนเทนต์เดียวนะคะก็คือแบบไปเจออะไรไปรู้จักใครไปที่ไหนกะทายจ้ะ นะคะถ่ายทุกที่ก็เรียกว่ายำรวมค่ะ <laughs> ยำประกบก็มี ยำหลายๆยำก็มีหมดเลยค่ะนะคะก็ เรียกว่าจะนำเสนอทุกอย่างนะคะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยใครเหงาเหมือนกับพาเที่ยวก็ว่าได้พาเที่ยวพากินนะคะ โอเคล่ะถึงหน้าร้านแล้วเดี๋ยวพี่จีน่า ไปข้างในก่อนนะคะ ไปค่ะ นู้นน่าจะเป็นรถป้าป้อมแน่เลยอ่ะ ตอนนี้กำลัง รอรถ นกพงศกรอยู่นะคะ นี่ค่ะอุ้ยร้านสวยเนาะร้านน่านั่งมากอ่ะ เดี๋ยวไปข้างในกับไม่รู้เขาสั่งอาหารหรือยัง สวยอ่ะ จากถ่ายข้างบนมากเลยอ่ะข้างบนก็สวย เนี่ยในร้านนะคะ สวยมากค่ะ ร้านสวยมาก หมดแล้วกินไปเลยค่ะ <laughs> โอ้ยริมทะเลอ่ะนี่ถ้าเป็นกลางวันจะสวยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าเป็นกลางวันจะสวยมาก ที่สุดโอ้สวัสดีค่ะ สาวๆ โอ้ยมันมีกลิ่นของควันแบบ
ของ
ควันขโมงนะคะ อันนี้กล้องหลังนะคะ สวัสดีค่ะ อุ้ยทะเลสีสวยมาก
สภาพ
สภาพ น้ำใสแบบว่าโอ้โหตัวปลาแบบว่าถ้าเป็นกลางวันคงจะแบบเป๊ะปังมากเลยค่ะ
อ้าวเหรอฝนตกน้อยนะ
location ดีมากโอ้ยสวยค่ะ ร้านเรินเขาสวยมาก Hi Hi guys everyone โอเคเท่านี้ก่อนนะบาย ว้าว
เดี๋ยวก็กลับไปคุยแล้ว
อันนี้แกงปลา
หิวข้าวแล้ว
อันนี้คือ
หิวข้าวแล้ว
น้ำพริกมะขามแน่ๆ อันนี้คือข้าวค่ะไม่ต้องเปิดนะคะก็เห็นแน่นอนค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นยำถั่วพลู อันนั้นก็จะเป็นแบบ กล้วยแว่นนะคะ <laughs> เฮ้ยทำไมเสียงจานดังมากเลยคะ
ขอโทษค่ะพี่ขอโทษค่ะคราวหน้าหนูจะไม่ทำแล้ว
<laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นหลุยอันนี้ก็อุ๊ยทำไมมัน ว้าวโอ้ my god โอ้ย my god โอ้ยทำไมมันเล่นแสงขนาดนี้นะคะคุณพี
พี่คะ เดี๋ยวโดน่เครื่องตรวจเพชรนะคะพี่
<laughs>
ระวังระวังนะคะพี่
ที่สุดค่ะโอ้ my god ค่ะ อุ้ย ขนมซีฟู้ดนะคะ
หวังจะฆ่าจะแกง เนาะ ทุกวันทุกวัน
เสียใจค่ะเรามียาต้านพิษ
แล้วก็สังหารตายในที่สุด
มาอีกหนึ่งนะคะ
บอลนั้นมันค่ะพี่
เต็มที่เลยนะคะ
Enjoy ค่ะ
ให้ตักข้าวเลยไหม
เต็มที่เลยค่ะ
ตัก
ดิฉันเป็นคนถ่ายนะคะคนเลี้ยงคือคุณจีจี้นะคะคุณจีจี้ปีโป้ค่ะ
ฉันก็ได้เลี้ยงอีกไม่กี่ครั้งแล้วล่ะค่ะเพราะว่าพี่จีก็อาจจะต้องเลี้ยงดิฉันคืน
ยินดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลี้ยงสิคะ
ไม่เลี้ยงกูแช่งให้ตายโหง ยังไม่ได้ค่า YouTube เลยจะเลี้ยงได้ยังไงล่ะจีจี้
อุ้ยหล่อจังเลยอ่ะ
เขาขายขจรได้ไม่เกี่ยวอะไรกับ YouTube อีกละ
เอ
โอ้ยคนนี้เนี่ย
อไม่เกี่ยวเลย
เขาทำมาหากินค่ะเอาเงินออกก็ไม่ถูก
อุ้ยชื่ออะไรคะหล่อจังเลยค่ะ
น้องแฮกครับผม
โอ้ยแฮกหล่อมากเคยเห็นใน YouTube
อมแล้วยังไงครับ ลุกชื่อลูกอม
พี่เป็นศิลปินปะจ๊ะเหมือนพี่เคยเห็นใน YouTube เลยเป็นนักร้องปะคะ
ไม่นี่
เหรอ
จำผิดคนหรือเปล่าเขาเป็นยูทูบเบอร์จ้า
เขาเป็นนักร้องไม่ใช่หรอ
ยูทูบเบอร์จ้า
โอ้ย
แล้วก็
มาค่ะกินข้าวด้วยกันนะคะ ขนมซีฟู้ดจ้า นี่ค่ะมองไปด้านในนะคะในร้านก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ สวยงาม หน้าตาอาหารที่นี้น่าทานมากบอกเลยค่ะ everything
หน้าป้าก็น่าทานเหมือนกัน
ที่สุด ป้าน่าทานอยู่แล้วค่ะ อุ้ยโดนอีกแล้วว่า อือหือ โอ้ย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 ว่าไม่ได้
ขอเป็นแฟนนวลนางเอ๋ยอ๋อนึกว่าเล่นลิเกอยู่ค่ะ
โอ้กราบ
เพราะว่ากลัว กลัวว่าเขาจะมีคือเพราะว่า